ล่าสักยังไข่แตกเลย
สวัสดีครับน้องชายแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมขุนศึก ส.เดชพันธ์ครับ
ไม่ไหว
ขุนศึกส.ชัยพันธ์เขาบอกว่าเราเป็นม้ามืดมวยรอบปูนเสือครั้งนี้เลย
ครับ ครับ
เราคิดยังไงกับคำนี้
<laughs> ก็
ไม่คิดยังไง
ไม่คิดยังไงครับ
<laughs> ไม่ได้มีอารมณ์อะไรตรงนั้นไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เมื่อวันนั้นไปจับฉลากแล้ว
ครับ
จับฉลากประกบคู่รอบ8คน โอ้โหเราเจอกับเต็งแชมป์เลยนะรู้ไหม
<laughs> รู้ครับ
ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์เป็นไงบ้างพอเราประกบเจอคนนี้ตอนนั้นรู้สึกยังไง
ก็ เก่งๆนิดนึงนิดนึงครับเพราะว่า
เก่งเพราะอะไรฮะ
เขาเป็นตัวเต็งอะ
ตัวเต็งเรารู้ใช่ไหมว่าเขาฟอร์มเป็นยังไงเขายังไงใช่ไหม
รู้ รู้ครับ
แต่ว่าเราก็เห็นฟอร์มของเขามาแล้ว
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างเขาฟอร์มแบบนี้เขาสไตล์อย่างนี้อะไรที่น่ากลัวบ้าง
ก็แข้งซ้ายครับ
แข้งซ้าย
ใช่ครับ
มีอะไรอีก
เข่า
เขาก็มีแข้งก็มี
ครับ
เป็นไงเจอตรงนี้
ก็ไม่กลัวอยู่แล้ว
ไม่กลัวอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าตัวใหญ่กว่านี้เราก็เจอมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่างทองเอยุเดนโหล่าสุดเราน็อกเขาเลย
ใช่ครับ ครับ
วันนั้นนี่น็อกยังไงเล่าให้ฟังหน่อยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
ก็ เจาะยางครับเขา
เรารู้ไหม rate เราเป็นรอง 5-2 2-1 5-2 เลย
ไม่รู้
เหมือนต่อยกับยักษ์อ่ะ
<laughs>
ตอนนั้นมีเก่งๆไหมโอ้ทำไมมันตัวใหญ่จังวะอะไรประมาณเนี้ยเรามีเก่งๆกู้ชกบ้างไหม
ก็เก่งๆครับแต่ก็ไม่ได้กลัวอะไรเพราะว่าเขาก็ลดน้ำหนักเยอะ
อ๋อเรารู้ว่าเขาลดเยอะ
ใช่ครับ
แล้วก็เลยสับขาเลย
ใช่ครับ
แล้วเห็นเขามีอาการก็เลยถล่มเลย
ใช่ครับ
ก็ชนะนอกมาได้ ใช่ไหมครับ
ในมวยรอบปูนเสือที่ชกมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วจำได้ไหมไล่ให้พี่ฟังหน่อย
สามไฟต์ครับ
ไฟต์แรก
กับพลังเพชรครับสจแก้ว
ชนะน็อกพลังเพชร
ชนะน็อกพลังเพชรนะ
ครับ
ไฟต์ที่สอง
ก็แพ้คะแนนเดปาคิน
เดชภาคินใหญ่เหลือเกินเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วก็น็อกช่างทอง
แล้วก็มารักช่างทองเนี่ยนะ
ช่างทอง
ฮารุเขารอบ8คนแล้วก็มาเจอภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยกับเรานี่ลอยกว่ากันเยอะไหม
ไม่เยอะครับนิดเดียว
ไม่เยอะเนาะ
แต่เราจะหนานะช่วงล่างเราหนามากนะช่วงขาช่วง ลำตัวอะไรอย่างนี้จะได้หนา
ครับ
เวทร้อยเท่าไหร่114
114ครับ
เป็นไงเวทนี้มันเราน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาบ้างยังมันเต็มเวทหรือยัง
เพิ่มครับตอนนี้เพิ่มครับ
เพิ่มแล้วเหรอ
55 แล้วไป
แรกๆนี่หลวมเนาะ แรกๆนี่กี่โลนะ ที่จะชก
มาใหม่ๆ52
52
ใหม่ๆ52อ่ะพี่สำลิด
มาใหม่ๆ 52
ทำกิโล
ตอนนี้หนักปล่อยเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ 55 นะ
55แล้ว
อ๋อน้ำหนักขึ้น
55 114นี่ถือว่าเต็มหรือว่าตึง
ลดประมาณกี่โล
ก็น่าจะเต็มนะ
เต็มเต็มอ่ะ
เต็มนะไม่ตึงนะเต็ม
ไม่ตึง
ลดกิโล114ลดกิโล
3 โลครับ3 โลกว่า
3 โลกว่า 4โล
ก็ไม่เยอะนี่3 โลพี่
มัน 55ครึ่งตอนนี้
เนาะ 55ครึ่ง
ใช่
พี่เชษอัดอะไรเข้าไปทำไมถึงน้ำหนักเพิ่มขึ้นตั้งกี่โล
ประมาณ121
กล้ามเนื้อป่ะเล่นเวทอะไรป่ะ
3 โลกว่า
อัดเวครับ
อัดเว
อัดเวแล้วก็ซ้อมหนักๆแล้วก็เล่นเวทด้วยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเล่น
ซ้อมหนักกว่าไอ้ตีเยอะแน่นอน
<laughs> ใช่
ครับ
ใครปั้มใครซ้อมให้บ้างที่ใคร
ก็
พวก
บั่ม
ปั๊มกับพวกพี่เจ้าเสือใหญ่พวก
พวกเจ้าใจใหญ่อะไรแบบนั้น
ผู้ชกเอ้ยผู้ซ้อมเยอะนะ
ใช่ครับ
ก็เจอภูมิใจไทยวันที่เท่าไหร่นะครับ
23ครับผม
23 มกราคม
ใช่ ใช่ครับ
ก็อาทิตย์
ใครรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยกับภูมิใจไทย
19อ่ะ
พี่เท่าไหร่
เราเท่าไหร่
18แล้ว
พี่ 18
18 19 19 ปีเนี้ย
ภูมิใจไทย 19ก็พอๆกันแหละไม่ได้ต่างกันมาก
พอๆกันกระดูกพอกันไหมกระดูกก็น่าจะพอกันเนอะ
กระดูกเขาน่าจะดี
เขา
เขา
กว่าเรา
จะชื่อดีกว่าภูมิใจไทยจะชื่อ
ดีกว่านะ ชื่อดีกว่าด้วยนะ
ในกรุงเทพเขาดีกว่าเรา
ดีกว่า
ใต้กับ อีสานเนาะแต่ว่ากรุงเทพเขาดีกว่า
แล้วยังไงดีเราต้องต่อยยังไงดีเนี่ย บู๊เหมือนเดิม
บูเหมือนเดิม
ตามสไตล์
ครับ
ก็เตะขาต่อยหมัด
ใช่ครับ
ใช่ไหมแพ้ชนะ
ถ้าถามในความรู้สึกเราเนี่ยมวยเก่งกับมวยตัวใหญ่อะไรน่ากลัวกว่า
คือ
เนี่ยในมวยรอบครั้งนี้ จะให้เจอมวยเก่งกับเจอมวยชื่อดีๆเนี่ยกับเจอมวยตัวใหญ่เลือกอะไร
มวยเก่งตัวใหญ่ ผมว่ามวยเก่งดีกว่า
มวยเก่งน่ากลัวน้อยกว่าใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเค
ไม่เจอตัวเก่ง
นี่แหละนี่แหละเจอภูมิใจไทยนี่แหละ
<laughs> อย่างนั้นก็ถ้าให้เลือกระหว่างสมมุตินะเดชภาคินกับภูมิใจไทยเจอภูมิใจไทยดีกว่าอย่างน้อยก็ตัวก็เท่ากัน <laughs> โอเค
ใช่ครับ
มันจะต่อยง่ายกว่านะ
ครับต่อยง่ายกว่า
ตัวสูงมันก็ตาม
เออเออเออ
ต่อยยาก
สรีระ
ใช่ต่อยยากนิดนึง
มันก็ชกยากเป็นปกติอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ วันนั้นขึ้นไปบนเวที8คน
ครับ
มุมของเราเนี่ยคิดว่าใครแข็งสุด
มัน น่าภูมิใจไทยมาก
ภูมิใจไทยเหรอ
ครับ
ก็ได้เจอภูมิใจไทยเลย เจอตัวแข็งเลย
<laughs>
วัดกันไปเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่แต่คือก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเต็มที่อยู่แล้วบนเวทีใช่ไหมครับ
ไม่กลัวเก่งกลัวใหญ่อย่างเดียว
จริง
ใช่ครับ
มาถึงรอบ8คน เป้าหมายของเราเรามีมองข้ามช็อตไปถึงรอบลึกๆไหม หรือเรามองถึงไหนตอนนี้
นี่ก็
หรือว่าดูเป็นไฟไฟไป
ดูเป็นต้องดูเป็นไฟๆไปครับ
เพราะว่าตอนนี้มันก็ต้องต่อย2ไฟใช่ไหม มันต้องชนะ2ครั้งมันถึงจะได้เข้ารอบ4คน ใช่ไหม
ครับ
มันชนะ2ครั้ง
อันนี้เข้ารอบอะไรแล้วเนี่ย
อันนี้8 คน
นี่ 8 คนครับ
รอบ 8
ต้องชนะ2ครั้งถึงจะได้รอบตัดเชือก
อืม
ก็นั่นแหละก็ตามนั้น อ่ะก็วันที่24ก็มีเวลาอีกนาน
20เท่าไหร่นะ
23ครับ
23
23 นะ 23
23 ครับ
23 มีเวลาอีกนานอยู่
นะ
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มเร่งยังเริ่มยังไงดีละ
ก็
เรื่อย
วันนี้วันที่เท่าไหร่
เรื่อยๆครับเรื่อย
ๆวันนี้7เอง5เอง
วันนี้วันที่ 5ยัง
ๆ5
ก็เหลือเวลาอีกนานอยู่
เหลืออีกหลายวันเนาะ อีก 10กว่าวันเกือบ20
อ่ะก็ เดี๋ยวยังมีเวลามาเช็คฟิตอีกรอบหนึ่งได้อ่ะฝากแฟนคลับติดตามเชียร์หน่อยครับขุนศึกส.เดชพันธ์
ก็ฝากติดตามครับขุนศึก ส.เดชพันธ์ครับก็ จะทำให้เต็มที่ไปทุกๆไฟต์ครับผม
เขาบอกเรามามืดเราโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคนะ